ผักนี่จะเป็นเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมสด หั่นบางๆ แบบนี้ อันนี้คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาหั่น ปึ๊บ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 ง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับเห็ดหอมสด เสร็จแล้วจะมีนี่นะครับเป็น คะน้า คะน้าฮ่องกงอ่าคะน้าฮ่องกง หั่นเฉียงๆ ปึ๊บ อันนี้ก็คือเขากินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับเรา เขาเรียกอะไรไม่ต้องปอกเปลือกอ่านี่ครับ คะน้าฮ่องกง นี่ครับหั่นบางๆครับหั่นบางๆแล้วตรงนี้ชึบเส้นหมี่ที่ใช้ผัดนี่เป็นเส้นหมี่สไตล์ฮ่องกงนะครับนี่นะครับสไตล์ฮ่องกงเราก็จะเอาไปลวกก่อนนะครับก่อนที่จะไปผัดอ่าลวก นี่มีสี่ก้อนนะครับลวกหมดเลยอ่า ลวกเส้นได้หนึ่งนาทีนะครับก็จะเอาเห็ดหอมเนี่ยตามลงไปเลยนะครับเห็ดหอมเนี่ยตามลงไปลวกเลย ลวกครบสองนาทีก็จะตามด้วยคะน้านี่นะครับเราจะตามเป็น step step ไปนะครับนี่เราจะลวกให้เขาสุกในกระทะนี้เลยนะครับ ลวกครบสามนาทีเอาขึ้นเอาทุกอย่างขึ้นเลย นี่ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำนะครับเสร็จแล้วก็พักไว้ นี่ เราไม่ต้องไปแช่น้ำอะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราลวกหมดแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นหมูแดงนะครับนี่นะครับหมูแดงหมูแดงนี่จะเป็นหมูแดงเจนะครับหมูแดงเจ ยังกินไม่ได้นะครับเราก็ต้องเอาไปทอดก่อนอ่านี่เราทอด นี่เราก็หั่นมาเลยนะครับนี่นะครับคือสำเร็จมาเลยนะครับหมูแดงเจคือสำเร็จมา หมูแดงสุกดีแล้วก็จะพักสะเด็ดน้ำมัน เอาขึ้นมาเลย หมูแดงทอดเสร็จแล้วก็จะมาหั่นนะครับ หั่นเฉียงๆนี่นะครับวันนี้ก็คือ หมูแดงเจ ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหน มาชิมเลยดีกว่า ก็ หอมเหมือนหมูแดง เป็นเนื้อเนี่ย เหมือนเป็นแป้ง อืม เนี่ย รสชาติเค็มๆอยู่ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับเส้นกับเครื่องของเรานะครับเส้นกับผักเนี่ยที่เราลวกไว้นะครับก็จะเอามาผัดให้หอมกลิ่นน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ผัดให้หอมกลิ่นน้ำมันนะผัดให้หอมกลิ่นกระทะปะทออ่า ปรุงรสนะครับก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ปื๊ดใส่ลงไป นี่นะครับว่าใส่ซีอิ๊วขาวนะครับก็เพิ่มความหอม แล้วก็จะมีซอสลุงหนวดด้วยนะครับนี่ครับ ปื๊ด โอเค ยังไม่จบยังมีนี่อีกนะครับ ซอสเห็ดหอมอ่า อันนี้ก็เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็หอมด้วย เหยาะไปเลย ชึบชึบ นี่ครับเข้มข้นมากเข้มข้นมาก น้ำตาล ตามด้วยหมูแดง นี่ครับก็ผัดลงไปเลย การปรุงรสนี่เราจะต้องแบบว่าปรุงแบบเข้มข้นไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำอ่าเส้นของเขาเนี่ยจะดูดน้ำซอสน้ำอ่าน้ำปรุงของเราเข้าไปนะครับนี่ครับเราจะต้องปรุงแบบเข้มข้นไว้ก่อน พริกไทย พริกไทยป่นนะครับ เสร็จแล้วก็จะสุดท้ายเลยนะครับเขย่ากระทะอ่า กระทะให้ทั่วทั่วถึงนะครับนี่ โอเคพอ มีผัดหมูแดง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 สมชื่อจริงๆเลยนะครับเมนูนี้เสร็จแล้วครับเส้นหมี่ผัดหมูแดงพร้อมกุโตะรับประทานแล้วครับก็จะเป็นเส้นหมี่สไตล์ฮ่องกงนะครับ นี่นะครับแล้วก็หมูแดงก็จะเป็นหมูแดงเจก็คือเมนูเจนี่เองนะครับเมนูนี้นะครับนี่นะครับเอาไปทำกันตามกันได้นะครับอร่อยแน่นอน มาชิมกันครับ นี่นะครับหมูแดง โอ้โหร้อนเลย อืมอร่อยครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็น แห้งอืมหมี่แห้ง ทีนี้ ถ้าจะเป็นหมี่แห้งก็คือมันจะไม่ร้อนนะอันนี้อันนี้ทำแบบเป็นผัดดีกว่าร้อนดี อืม ถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกได้นะครับพริกป่น อันนี้ก็ผัดแบบกลางๆไว้ก่อนนะครับเด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่กินดี หมูแดง โอ้โหร้อนอร่อยครับอันนี้ปรุงแบบเข้มข้นแล้วนะครับเนี่ย ก็คือเส้นเขาจะได้ไม่จืด เส้นหมี่ฮ่องกงเนี่ยเขาจืดนะครับเส้นเขาจืด ไม่เหมือนกับอาหมี่ตัวหมี่ตัวเส้นเขาจะเค็มครับแบบเส้นหมี่ฮ่องกงเนี่ยเส้นเขาจืด อืมหมี่ฮ่องกงครับมาพร้อมกับคะน้าฮ่องกง แต่หมูแดงนี่อร่อย ก็ไปหาซื้อได้ครับตามร้าน ของเจทั่วไปนะครับหมูแดง อืม